ผู้ใหญ่ก็ได้ ผู้ใหญ่ก็ได้ เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ บรรยากาศยามเช้าๆ ครับ ผมกำลังเดินทางออกจากเมืองเชียงเงิน เมื่อคืนนี้นอนอยู่เชียงเงินนะครับ กะสิลัดไปโพนสวรรค์ครับ หรือว่าเมืองแปก บ่ได้ขึ้นไปตังไชยบุรีแล้วครับ ปวดขา สงสัยย่างหลาย หลวงพระบางนี่ต้องย่างเก่งเด้อครับ ย่างเบิ่งวัด ย่างขึ้นเขา เมื่อวานนี่ไปย่างน้ำตกตาดกวางซี ปวดขา ก็เลยออก ว่าสิออกโพนสวรรค์ แล้วก็ออกเมือทางพุ้นล่ะครับ หลัก 20 ท่าแขก ผู้ใดอยากขี่รถไฟ ผู้ใดอยากมุดอุโมงค์ภูเขา รถไฟลาวจีนไปหลวงพระบางนี่ถือว่าสะดวกครับ มันบ่ได้คดโค้งตามภูเขาคือขับรถนะครับ มันเจาะทะลุ ทะลุ ทะลุภูเขาไปเลยนะ นี่ก็เจาะทะลุนะครับ เป็นฮูอูดลูดว่าเป็นฮูหนู หมอกลงยามเช้า เว้าออกนี่ควันออกปากนะครับ อากาศหนาวแฮง แม่ค้ายังบ่ทันมา มาผู้เดียว ลาวขายอยู่นี่ หนาวบ่
หนาว เออ
เอ้ย หนาวแฮงเด้ น่าจะประมาณจักใต้ 15 อยู่ดอก 12 13 องศานี่ล่ะ เพราะว่าอยู่เทิงภูเขาแล้วก็หมอกครับ หมอกนี่ล่ะ ทางก็บ่ถือว่าขี้ร้ายครับ ดีอยู่ ผมก็ไปพุ้นล่ะครับ ลงเมืองภูคูนแล้วก็สิไปเชียงขวาง มาสองถุงแม่เฒ่า เอาบักขามป้อมถุงหนึ่ง เอาอ้อยถุงหนึ่งเด้อ 20 พันบ่
เออ 20 พัน
โอ้ เด็กน้อยมาแต่ใส่หนูเลยนี่ ไปใส่หนูบ่ ขายตัวเท่าเด้อ
10 พัน
เอาฮะ เจ้าเด้อ โอ้โห มีแต่ขี้ดิน โอ้ย บ่ มันไม่ขี้ดินหลายโพดบ่เอา อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ก็สิฮอดเมืองภูคูน เดินทางมาจากเชียงเงินครับ ฝนหน่อยๆ แต่ว่าน้ำหมอกนี่คักเลยครับ บรรยากาศทางก็ได้ บ่เห็นเลย คักหนาคักแถวนี้ แทบจะแนมบ่เห็นทางเลย ตอนนี้หมอกค่อนข้างจะหนาแฮงครับ ระยะประมาณจัก 30 เมตรนี่บ่เห็นหน้า เห็นบ่ผู้นี่ อากาศค่อนข้างจะหนาวเย็นนะครับ มาฮอดหม่องนี้รถเขียวนี่บ่มีแฮงบืนขึ้น ฝั่งพี้รถติดยาวเหยียดเลย ฝั่งพี้ก็น่าจะยาวเหยียดคือกัน ขึ้นบ่ได้ เอ้า มันก็กว้างอยู่ตั๊ว มันติดอีหยังสู
ติดลม
ฮะ
ติดลม
โอ้ ล้อทางพุ้นติดลม ไปบ่ได้ทางพี้ ยาวเหยียดเหลียดเลย รถบัสก็กินข้าวลิง ทางมันค่อนข้างจะแคบนะครับ แต่ว่าคันเกิดอุบัติเหตุมาแล้วก็คือจั่งเห็นนั่นแหละ กว่าเขาจะเคลียร์ กว่าเขาจะได้ไป เที่ยวอยู่นี่ล่ะเบิดมื้อ กินข้าวลิงอยู่นี่ เมื่อกี้ก็รถโดยสารคันหนึ่ง กินข้าวลิงอยู่นี่ รถโดยสารก็ได้ บรรยากาศช่วงเที่ยงๆ นะครับ ผมกำลังเดินทาง มื้อเช้านี่อยู่เชียงเงินครับ ผ่านเมืองภูคูน ออกมาเส้นสิไปโพนสวรรค์หรือว่าเมืองแปก เบิดมื้อเด้อครับมื้อนี้ เบิดมื้อเลย แนมบ่เห็นฮอดคน เดี๋ยวให้บาสแจกขนมเด็กๆ หนาววะ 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 หนาว บ้านหยังนี่แม่ บ้านหยังนี่
บ้านภูเวียงนำ เวียงเยอะ
ขึ้นเมืองหยัง
เมืองภูคูน
ยังอยู่เมืองภูคูน หลวงพระบางอยู่นะครับ แจกเลยบัตร คนละสอง คนละสอง
ขอบใจแม่ ขอบใจแม่ ขอบใจ
จ้า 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 น้อย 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 โอ้ย บ่หนาววะนี่ ขี้มูกกับบ่ขี้มูกวะนี่ เออ โถ ข้างหลังก็แม่นวะน่ะ
มา ขอบใจแม่
ทั้งหน้าทั้งหลังพร้อม
ขอบใจแม่
นอนเซยข้างหลัง
เย้
โอ้
ใจ
มา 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 เนี่ยบ่เห็นดอก มืดหลาย โอ้ย บ้านเจ้าหมอกขึ้นลงดีแท้ คนละสอง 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 เออ ผู้ใหญ่ก็ได้ ผู้ใหญ่ก็ได้ เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ โอ้ หมอกลงแฮงขนาดเลย ขนาดยามเที่ยง ลงเบิดมื้อเลยวันหมอกนี่ เบิดมื้อเลย แซ่บบ่ แซ่บบ่ บ่หนาวบ่ บ่หนาวบ่ หนาวบ่ หนาวบ่ต้องอาบน้ำเลยมันหนาว <laughs> 4-5 มื้อค่อยอาบเทื่อเดียว โอ้ เนี่ยบ่เห็นหยังเลย เอ้า ควันคือออกจากปาก ควันคือออกจากปาก ให้ผู้ใหญ่นำแม่บัด เออ ลาวมาเอาขนมนี่น่ะ แต่ว่าลาวมาหยังซั่น
ขอบใจเด้อ
ลาวมาเอาขนมนี่น่ะ ให้ผู้ใหญ่หวานได้ ผู้ใหญ่หวานได้ ผู้เฒ่าก็มีตัวน่ะ เฒ่าแล้วบ่น่ะ เออ ผู้เฒ่านี่ ผู้เฒ่าหวานได้นี่ ผู้เฒ่านี่ ให้ลาวกินเพิ่มขี้มูกลาวเข้าไปอีก อยากขนมกะจอด สิแจก อยากขนมกะจอด เบิดเอาบาท ปันขนม มีหยังบาดอยู่หลังรถ บักแตงเอาพันไว้แนวนี้ บักแตงก็แนวกิน หมอกลงจนแนมบ่เห็นเด้อครับ เอามอบ มอบ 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 มีหอดยานาง ให้เพิ่นโลด
ขอบใจ
กินบ่กินก็ต้องเอา <laughs> กินบ่กินก็เอา กล้วย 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 บักนาว บักนาวปันกันเด้อ
เออ
แบ่งกันเด้อนี่ <laughs> ไปเด้อ เจ้า เจ้า ยังอยู่เชียงขวางอยู่เนาะนี่ โอ้ ยังอยู่หลวงพระบางอยู่ ยังอยู่เขตหลวงพระบาง
อันน่ะใกล้ไฟจังแม่นอันน่ะ
ไกลเด้
พุ่นอยู่พุ่น
บ่ไปอีก อีกจักบ้านยังสุด
บ่มีละ
บ้านสุดท้าย
เออ
รอยต่อกับอันแขวงเชียงขวาง
โดยแม่นละ
บ้านสุดท้ายของหลวงพระบาง
โดย
โอ้ บัดหาเจ้าเข้าหลวงพระบางเด้ เจ้าสิไปแขวงเจ้าเฮ็ดจั่งใด เวลาเจ้าไปเฮ็ดเอกสาร เจ้าบ่ให้นั่งรถจนดากด้านแม่นบ่ เคยไปเฮ็ดเอกสาร เฮ็ดปึ้มหนังสืออยู่แขวงอยู่บ่
โดยแม่นละ
ไปหลวงพระบางพุ้น โอ้ย ข้อยขี่รถมานี่แต่เช้านี่นี่ <laughs> ฮอดแต่ฮอดนี่ แสดงว่าไปนี่ต้องไปนอนคืนไปนี่เนาะ
นอนหรือเปล่า
มาบ่ได้เนาะ
คันไปอันน่ะ 8 โมงก็ฮอดพุ้น 6 โมง
6 โมงแลง
โดย
ต้องนอน มื้อใหม่ยังมาอีก โอ้ กำลังสิออกจากเฮือนพัก เมื่อวานนี้ลุยคักโพด รถเบิด ฝนฝอยตกสุดทาง เส้นทางเมืองเชียงเงิน สู่โพนสวรรค์หรือว่าเชียงขวางครับ มาลาวยามใดรถก็คือสภาพนี่แหละครับ บ่เคยว่าสิเมือแบบสภาพ บรรยากาศสิเย็นๆ ครับมื้อนี้ ผมมาฮอดเชียงขวางหรือว่าเมืองแปก ตลาดเช้าน้ำงำครับ อากาศเย็น 11 องศา ตอนนี้ประมาณ 8 โมงครับ ของขายหลายคือเก่า ปานแช่ตู้เย็น รวมทั้งคนนำ
มาอีกแล้วบ่เนี่ย
คนกับปานแช่ตู้เย็น มาอีกแล้ว
ใส่ติดใจเชียงขวางแล้วจ้ะ จบ
ติดใจเชียงขวาง ตามฤดูกาลประจำถิ่น บักขอ ใครในอเมริกาขายอันนี้เนี่ย เราได้พิงไฟไปนำ ไม่เท่าเด้อ
คุณดีมันยัง มา
ซื้อสวย 4,000 ห้าไม้ ห้าไม้เด้อ
เอื้อยใส่หยังก็เป็นเนี่ย
มีจักรสชาติ
มีสองรสชาติ รสปลาแดกกับรสปลาแดก
รสปลาแดก อันปลาแดกกับรสยังก็
ปลาแดกกับรสธรรมดา
เออเอารสธรรมดาบ้านเอาปลาแดกปะ ปลาแดก2ธรรมดา3
ปลาแดกมันยังบ่ทันสุกหรอ
เอาธรรมดาก็ได้ แปลกแต่ของเรา
ธรรมดาก็ได้
เนื้อไข่แบบแปลกๆบ่คือบ้านเรา
ข้าวหลามแช่เย็น
ข้าวหลามแซ่บ
บังเท่าเด้อ
ๆอันนี้ละ15อันนี้ละ10,000นั้นละ20,000
โอ้น่าเอาเข้าไปในหูได้นี่หน่อยนึง โอ้ซ้ำนิ้วมือ10,000บ่
แม่น
เอาสองอันมา
ได้ๆเขาเฮ็ดยากเด้ตัวนี้เขาเผาเอาบ่คือตัวเขาเจ้านึ่ง
เขาเผาเอาบ่
แม่น
คนญี่ปุ่น
แช่เย็นมากสำหรับคือเย็นเนี่ย
บ่
อากาศเย็น
แม่นอากาศมันเย็น
หน่อยแห้ง เดี๋ยวกินซ้ำนี่แหละข้าวหลามลดหุ่น
แม่นข้าวหลามลดหุ่น นี่มันไม่เหนื่อยไปสิพันมาเลย
บรรยากาศเช้านี้อยู่ตลาดนำงำเมืองโพนสวรรค์ด้วยครับ อากาศเย็นๆ เย็นสบาย
โพนสวรรค์
ประมาณ 11 องศาครับ หนาวมากเลยจักมือบุนี้ เมื่อวานนี้ผมอยู่
สามมื้อนี้ละ
หลวงพระบางเชียงเงินครับ หนาวมา3 มื้อแล้วว่าซั่น อากาศเย็นครับ โอ้ดแม่ค่ะ ดอกสีหนาวแห้งกิน ใส่ทั้งหมวกใส่ทั้งโหม่ง ขายแก้วขายนก ขึ้นซื้อของเชียงขวางก็คืออยู่ป้ายต้องมีสัญลักษณ์นี่เลยแหละไปนกแอ่นนี่ มักไว้ในเฮิรนนกแอ่นมัก แมงแข้งว่ามันตายแล้ววะหนาวปานนี้ฮะ มันเย็นนี่ <laughs> อยู่ได้จักมื้อ นะเป็นเดือนแท้น่ะ อันเท่าเด้อ25อยู่ได้เป็นเดือน โอ้เหมือนอยู่มันจะเพิ่นมันจะเที่ยวแล้วบ่นี่มันบังจนเหี่ยวแล้วนี่ มันจนเหี่ยวแล้วว่ามันตายแล้วบ่ ฮะใครให้เบิ่ง <laughs> เบิ่งแก่แล้วว่ามันอยู่ได้เป็นเดือนว่าซั่นมันเย็นปานนี้มันยังมันตายแล้วว่าจังวะ
ตายนี่มันตายอยู่ไหน
โอ้ยังอยู่อยู่บ่ตาย เออเอาสองบังมาสองมัดนะ มันแห้งน้อยบ่เพิ่น
แม่นแหละเขาเอิ้นแม่แข็งเจียง
บ่ตาย ทนทานกระบังจนเหี่ยวจนแห้งก็บ่ตายวะ โอ้มันอยู่แนวนี้ เอามันกินหยังวะนี่ บ่กินหยัง สร้างว่าแท้เนาะบัดนี้ เอาอันเขียวๆเนี้ยเขาสิไปอยู่อีกหลายมื้ออยู่ หรือบ่ได้คือกัน
อยู่ได้คือกัน
เอากันว่าบ่ตาย
เจียวบองได้เปล่า
เขาเคยซื้อไปแล้วยังอยู่ตู้เย็นคือเก่า ผู้เฒ่ากินว่า โอ้ยบ่แซ่บว่าซั่นเขาเจ้าบ่คุ้นบักมันมีกินบักแค้นกินหยังนะเขาเจ้าบ่คุ้นนะ แต่ว่าบ่แซ่บว่าซั่น ข่อยก็ซื้อไปหลายข่อยว่าแซ่บนะยังอยู่คือเก่าบ่ได้มีแต่นกครับ มีฮอด นกมีหู หนูมีปีก เกีย มักเรียบร้อยเด้อครับมักแบบมักก็มีบ่มักก็มี แก้ว น้ำอ้อย น้ำอ้อย ยังเหลืออยู่น้ำอ้อยก็ได้ มาดูจนกินบ่ทันเบิด ข้าวต้มแช่เย็นไปไหนไม่เท่า
จ้าสบายดี
เย็นดีบ่
เย็นแท้
เย็นแท้
เสียงข่าวหวานนี่เย็นกว่านี้แหละลูก
ที่เย็นก็อีกนี่อีกบ่
บางเทื่อได้ลูก
บางเทื่อเย็นกว่านี้
ยังเย็นกว่านี้ได้
หิมะสิตกจังหน่อยอากาศเย็นครับ ป่าบ่หนาว ป่าอยู่ในน้ำบ่หนาวฮะ
คนหนาว
มีแต่คนหนาวป่าบ่หนาว อากาศหนาวอากาศเย็นเลยครับแม่ค้ากันหนาวเย็นเพื่อน ใช่ น้ำอ้อยอันน้ำผึ้ง
สี่เหลี่ยม
น่าจะเป็นน้ำอ้อยปะ น้ำผึ้งขวดเท่าเด้อ ขวดละ150,000ขวดบักไง230 บาท ถ้าเป็นเงินไทยครับ นกแอ่นก็มี ได้มิ่งแข่งกับ ข้าวกีสองอย่าง
วันนี้เงินตัวละโลปลายงามให้งามอ่ะ หมดแล้ว ตัวโล7โล8โล อันนี้โลนึง50
งามแท้งามว่า
ไอ้น้อยก็50
หมายถึงคนขายบ่ งามแท้งามว่าคนขายบ่
ถ้ามีแต่ตัวอ้าวน้อยนะ
แม่นตัวนี้เยอะแท้หมดตั้งแต่เช้าอันตัวซ้ำ
ตัวเยอะมันแซ่บบ่
แม่นตัวเยอะมันกินง่ายก่อนตัวน้อยตัวมันกลางก่อน
อันนี้ประเภททอด อันนั้นหมกกับ
อ๋อนี่บ่ได้เอาไปทอดบ่ได้กินดิบ
กินดิบก็ได้กินดิบแล้วตัวนั้น
กินดิบเป็นตัวน้อย
กล้ากินเลยกินดิบ
ข้าวไปกินดิบเด้อครับปลานี่
เป็นปลาแฝด
จำซื้อมันบ่ได้ล่ะ
ฮะ
ปลาอีหยังเกาะ
ปลาแฝดน้อย
ปลาหยังเกาะ
ปลาแฝดน้อย
ปลาแปะ
แฝด
แฝด
เอาเครื่องโลอ่ะ
ปลาแฝด
เป็น30,000เนาะ
กินคือกุ้งเต้น
ปลาดุกขึ้นได้ไหมของถือรู้กันเลยปลาดุก
ขายปลาปลากันหนาวคนก็เย็น
คนหนาว
ไปดิ
สบายดีกินข้าว
ลุย
อุ้ย กลุ่มบ้านนั้นเนาะกับคนนั่นจะมันคือ
เย็นขนาด บ่ได้อยู่เวียดนาม
อยู่ไส
อยู่ไทย
โอ้คิดว่ามันคนเวียด คนไทย
คิดว่าคนเวียดอีกบาทคือคนเวียดบ่
มีคนเวียดให้ใส่กุ
คุณเอ๋ใช่กลุ่มสนั่นพูดเลยนะใส่กลุ่มสนั่น
อยู่ไทยก็หนาวเนาะ
บ่ปานนี้
บ่หนาวกัน
เนี่ยบ่หนาวปานนี้อันนี้หนาวโพด หนาวแล้วก็ลมมาพร้อมอยู่นี่ ผักขับเย็นๆ มื้อนี้เจ็บขาย่างเกียบๆด้วยครับมาถ่าย ว่าสิบ่มาก็ได้มาแล้วก็ได้ถ่าย
ปลูกเอง
ปลูกเองครับสดๆปลอดสาร ขาดกระวองกระแวงนอนเจาะ ของแท้
เขื่อนใหญ่ดี
มะเขือเองว่า
คือเขียว
เขือเขียว
ใหญ่ดีแฮง
ข้างกบ
เออกินหมูเยอะ หนาวจนขี้มูกไหล
เย็นแห้งวะ
นี่คือไก่ครับ
มีดผ่าและไก่
ไหลเจ็บไปแล้ว
เอาไปเฮ็ดอีหยังนี่ เอาไปเฮ็ดหยังนี่ กีบักพริก ไม่กีบักพริก
เล็กกีบักพริก
โอ้
บงเสียบใหม่
บักพริกบักพริกเยอะ บักพริกน้อยกีบ่ได้
จีปิ้งซีนก็ได้เด้
โอ้ ไม่ปิ้งซีน
เล็กเหลือง
ขายมีดขายไก่ ไก่บ่ติงได้มื้อนี้
หนาว ไก่กันหนาว
ต้องห่มบ่ห่มให้มันแล้วหนาว เบิ่งผู้สาวหนาวกันนะ ข่อยคือคุ้นหน้าเรา จะเคยมาขายอยู่นี่แมันบ่ ซื้อหยังเกาะ
เอามื้อนั้นก็มาถ่ายแล้วดิ
ซื้อข่อยจื้อว่าไรล่ะมะลิวะ
บ่
เอ้ยซื้อหยังวะ จะซื้อหยังเกาะ
มื้อนั้นก็มาถ่ายแล้วดิ
บ่มีน้ำผึ้งบ่
มื้อนี้บ่มี
ข่อยซื้อน้ำผึ้งกับเจ้าเด้เนาะ เออจะใส่สุดเสือใหญ่ข่อยจื้อว่าได้
หนาว
มีหยังแปลกๆขาย
บ่มีแล้วมื้อนี้
บ่มีแนวแปลกบ่ บ่มีแนวแปลก
Gì cũng vẫn bị kia đúng không? Vâng.
จะซื้อหยังก่อนล่ะ
บ่บอกละ
โอ้ยกูจะไปเปิดเบิ่งใหม่ดิผมบ่ได้มาโดนนะเด้ มาเที่ยวก่อนก็บ่เห็นเจ้า
มาแท้เห็นแท้
คนจีนเลยครับเขาเจ้ามาย่างตลาด หยองแยงหยองแยงหยองแยง อากาศ11องศาครับยังใสคือเก่ามีแต่ขี่มันนอนกลนน้อยเดียว
งามงาม
น้ำผึ้ง ถ้าเป็นบ่แม่นน้ำธรรมดามันจะแข็งนะครับอันนี้บ่แข็ง ยังไหลดีเนืดดี
วันนี้เขาเจ้าบีบมาใหม่ๆเลยเด้
บีบใหม่ๆบีบอยู่ใส่ผ้าไปเบิ่ง
แม่น เจ้าบีบอยู่ทางมันนะเจ้ามาใส่แก้ว
ลดได้บ่ ถ้าซื้อหลายแก้ว
ไอ130,000เฮ้อรถสุดๆเลย
มา ขวดละ150,000ได้ครับประมาณ200กว่าบาทของแท้เด้อหนาวๆแน่นี่
นี่แหละของแท้เด้
ถ้าบ่มีแนวใส่เลยอยากได้ บ่มีแก๊สให้วะเอาแก๊สมาใส่ ที่มันว่าแตก เอาหมดเลยไป มี FC ถามถึงน้ำผึ้งของแท้ ก็พอหลายหม่องอยู่ดอกแต่ว่าบ่มั่นใจ อันนี้มั่นใจอยู่ว่าแท้เพราะว่าอากาศมันเย็นแต่ว่ามันยัง บ่เป็นก้อนเป็นหยังนะยังเนืดดีอยู่
แต่ว่าตัวนี้หั่นอันนี้มันน้ำหัวมันแล้วมันยักนืดนิดนึงเด้อเพราะว่าตัวนี้มันน้ำท้ายมันเด้น้ำหัวมันเด้
แม่นบ่ น้ำหัวมัน
แม่นตัวนี้แล้วมันจะเป็นตัวท้ายแล้วมัน มันธรรมดาซับนี่ อันนี้แบบน้ำที่ว่ามันอยู่ในหังมันนะแล้วก็เจ้าบีบเอาอยู่ในหังมันนะ
บ่ รับประกัน
รับประกันว่าแม่นของแท้ คันบ่แม่นแล้วมื้อหน้าอ้ายมาว่าน้องก็ได้
ว่าจังไหนล่ะสิให้ว่าจังไหน
บ่แม่นของแท้ของน้องนะว่าซั่น
<laughs> ซื้อน้ำเหล้าประจำอยู่
เด้
มีอยู่วะแววมา
FC เด้ FC บ่ซื้อซอย FC ซื้อซอยไผ
เฮ็ดจังไดมันสิบ่เหี่ยวะ
บ่เหียบ่อ้าย
จังวะเฮ็ดจังไดก็ได้ให้มันไปได้จักอัน6อันบ่
7
7ถ่ายผู้สาวงามขายผักกัน โอ้เลยยิ้มพร้อม กระเทียมมัดเถอะเด้อ
แม่
เจ้าขายหยังซะ กระเทียมมันของเจ้าวะ
แม่นของลูกสาว
เอาลูกสาวอันนี้แม่เรา ลูกสาวเรา
ช่วยไหม
เอาเผ็ดเลยแน่
เท่าไหร่ก็
นี่ถ้าเหลือ
นี่ เอาอันนึง
นี่สิพันตี้แม่ อะไรพวกเขียนว่าอากาศเบามาหนึ่งสิพันเอาไปแกะ
เอาใส่ก็ได้
มาหนึ่ง
ได้ ซื้อสวยเจ้านี่ เขามีมองกินดอก ผักมันงามดี20,000เจ้า บรรยากาศเสาๆเชียงขวางครับผู้สาวก็ว่าเห็นความงามดอกมันนี้ ปิดหน้าปิดตาเบิดอากาศมันเย็น11 องศาครับ เย็นจ่อยๆ
อยู่ซึ่งขวางในนี้ได้เนาะ
ช่วงนี้ก็ไล่มาแต่ผลละครับ
เฮ็ดเลยตีนจังว่าเจ็บแฮงแท้
เมืองผู้คูน เชียงขวาง ฟิงไฟเลยส่วนพอออกจากกองไฟ